เรื่องปั๊ม3สูบ แรงสูงครับ สวัสดีครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเรื่องปั๊มจากผมอาจารย์เชาครับ วันนี้ก็พามาดูปั๊มแรงสูงตัวที่เห็นหน้านี่แหละครับ ครับปั๊มแรงสูงตัวนี้ประกอบเป็นชุดเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันว่าปั๊มแรงสูงจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งครับมีวาล์วนะครับเขาเรียกวาล์วปรับแรงดันหรือโปโลนะครับตัวนี้นะครับ ต้องมีนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น pressure gauge ต้องมีนะครับ แล้วก็เอากล้องอ้อมมาทางนี้หน่อย ตรงนี้นะครับ เป็น กรองน้ำครับ กรองน้ำเราจะตัวนี้เป็นปั๊มอุตสาหกรรมจะมีกรองน้ำอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับที่ต่อไปที่สายดูดก็จะมีตะแกรงอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับมี3อย่างมีกรองน้ำมีวาล์วปรับแรงดันแล้วก็ pressure gauge ครับ ทีนี้เรา มาดูกันว่าเราจะใช้งานอย่างไรนะครับวิธีการปรับการใช้งานเราก็ต่อน้ำเข้ามานะครับ ต่อน้ำเข้ามาทางดูดได้แล้วครับ ครับต้องมีน้ำนะครับห้ามรันไดถ้ารันไดไอ้ลูกสูบข้างในนี้ไหม้เสียหายเยอะแยะครับ ต้องมีน้ำเต็มนะครับพอเราเอาน้ำเข้าไปนี่เสร็จแล้วเราก็เดินเครื่องให้ปั๊มหมุนนะ ไอ้วาล์วโปโลนี่เราต้องปรับไว้ที่แรงดันต่ำๆนะครับ ประมาณสัก10 บาร์อะไรประมาณนั้นได้ครับ แล้วก็ทางออกนะครับเอากล้องมาทางออกหน่อย ตรงนี้เป็นทางออกนะครับที่จะไป สายพ่นยาหรือปืนฉีดน้ำก็ได้ครับแต่เราไม่ได้ใส่ไว้นะครับเราอุดไว้ครับปิดเลยนะครับ แล้วก็ เราตั้งแรงดันนี่นะครับ ตั้งขึ้นไปเรื่อยๆจนเกจนี่นะครับ หันเกจไปให้ดูนี่เกจนี่นะครับ ขึ้นไปที่50 บาร์นะครับ ขึ้นไปที่50 บาร์นะครับ ไอตัวนี้มันก็จะมีน้ำโปโลออกมานะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ทีนี้ ที่ เราอุดรูแล้วเปิดตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยเพราะว่าเช็คตัวนี้ด้วยว่าไอ้โปโลเนี่ยมันใช้งานได้ไหมทำงานได้ไหมที่50 บาร์เนี่ยเวลาปิดวาล์วแล้วมันจะปล่อยน้ำออกมาโดยที่ปั๊มไม่พังนะครับถ้าเราไม่เช็คดูเนี่ยเราทำก่อนต่อสายไปใช้ก่อน เวลาเราปิดน้ำที่สายเนี่ยแล้วนี่มันไม่ปล่อยหรือปล่อยไม่พอเนี่ยปั๊มพังครับหัวระเบิดหรือไม่กับลูกปืนแตกหรือว่าปั๊มแตกนะครับครับอันนี้เป็นการเช็คส่วนหนึ่งนะครับครับอันนี้ก็เป็นการจบว่าการใช้งานของปั๊มตัวนี้นะครับก็สรุปว่าสมมุติว่าเราไปที่50 บาร์นะครับ ได้น้ำที่ประมาณ50 คิวนะครับเราก็เอาสายมาต่อนะครับ ต่อเป็นปืนฉีดน้ำนะครับ เราฉีดดูนะครับ น้ำแรงดีนะครับ น้ำแรงดีมีน้ำ ล้นหรือเหลือออกมาโปโลนิดหน่อยถือว่าใช้ได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่หัวฉีดแล้ว แรงดันมันตกมันไม่ถึง50บาร์ที่เราตั้งไว้ มันเหลือ30บาร์นะครับ แล้วไอ้โปโลนี่ก็ไม่ออกนะ สำคัญฟังให้ดีนะครับ มันเหลือ30บาร์นะครับโปโลน้ำไม่ออกนะพอโปโลน้ำไม่ออกไม่ใช่ปั๊มเสียนะครับ ย้ำไม่ใช่ปั๊มเสียนะครับ มันเป็นเพราะว่า ไอ้หัวฉีดเนี่ยรูมันโตไปน้ำมันออกเยอะ ปั๊มน้ำปั๊มมาไม่พอครับ เราจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่หรือเปลี่ยนปืนใหม่ให้มันเล็กลงให้มันน้ำมันพอมันก็จะใช้ได้ครับ หรือไม่เราก็ต้อง เพิ่มรอบปั๊มนะครับถ้าปั๊มเพิ่มรอบได้เพิ่มรอบให้น้ำมันมากขึ้นมันก็จะใช้ได้ครับอันนี้คือ การใช้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราใช้แล้วนี่นะครับเราอยากรู้ว่าไอ้โปโลเนี่ยนะ มันออกไปแล้วเนี่ยได้น้ำกี่ลิตรต่อนาทีเราก็ที่เราปิดตัวนี้ไว้นะครับ ตอนที่เราปล่อยมาเนี่ยเราเอาใส่ถังนะ จับเวลา1นาทีเนี่ยมันได้น้ำเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นนะเอาไปชั่ง ครับ1กิโลเท่ากับ1ลิตรเราก็จะรู้ว่า ใน1นาทีเนี่ยมันได้กี่ลิตรนะเราก็จะรู้ว่าปั๊มตัวนี้ได้น้ำกี่ลิตรต่อนาทีเราสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้ครับ จะเป็นหัวฉีดหรืออะไรก็ว่ากันไปละครับ ทีนี้ก็มาถึงหัวใจที่สำคัญนะครับ เราซื้อปั๊มมาแบบนี้นะครับสมมติว่าเราซื้อมาจาก ที่ร้าน ที่เขาตั้งมาให้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับปั๊มตัวนี้สมมุติว่าเขาบอกว่า900รอบเขาก็ตั้งมาให้900รอบ เอามาเปิดฉีดน้ำดูเปิดน้ำดูน้ำแรงดีครับ สามารถฉีดหัวฉีดได้4หัวนะครับทีนี้ว่า เราใช้จริงๆเนี่ยมันได้หัวเดียวเราใช้หัวเดียวอีก3หัวเราไม่ใช้นะ เราก็น้ำที่เหลือจากตรงนี้ครับเราก็ต่อไปที่ถัง น้ำยานะครับให้มันวนกวนน้ำยาไม่ให้ตกตะกอน มันก็แลดูดีนะครับ มันก็แลดูดีนะครับแต่ฟังให้ดีนะครับมันไม่ดีครับเพราะว่า ไอ้3หัวที่ไม่ใช้นะมันกินพลังงานกินการสึกหรอกินเม็ดเงินของเราแล้วนะครับเราจะต้องปรับใหม่นะครับ ทำให้มันฉีดได้หัวเดียวหรือ2หัวที่เราใช้โดยการ ลด ลดการเพิ่มรอบ ลดรอบปั๊มให้เล็กให้น้อยให้ช้าลงนะครับ ปั๊มก็จะทำงานช้าลงนะครับ การสึกหรอก็จะน้อยลงก็เครื่องก็จะเบาขึ้นการกินพลังงานก็จะน้อยลงนะครับนั่นคือเม็ดเงินที่เราประหยัดได้และที่สำคัญคืออายุการใช้งานของปั๊มเนี่ย มันจะยาวนานเพิ่มขึ้นเป็น1เท่า2เท่า3เท่าของที่เราใช้งานครับ ครับอันนี้เป็นหัวใจนะครับเป็นประโยชน์มากเลยนะครับอย่าว่าปั๊มน้ำแรงแล้วดีไม่ใช่ครับเราเอาแค่ที่เราใช้ได้ครับแล้วที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นทุนของเราที่จะไปต่อยืดอายุการใช้งานปั๊มนี้ให้นานเป็น 2-3 เท่าเลยครับทีนี้จากตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ผมจะพามาดูปั๊มนะครับ ตรงนี้นะครับ